ที่เคยมีการออกเอกสารสิทธิ์ไปซึ่งก็หลายปีมาก่อนนะครับ จำนวน สามร้อยเจ็ดสิบเก้า แปลง สองพันเจ็ดร้อย กว่าไร่เนี่ยน่าจะไม่ถูกต้องจะมีกระบวนการเพิกถอนนะครับซึ่งอุทยานก็จะส่งข้อมูลนี้ให้กรมที่ดินดำเนินการตามระเบียบกฎหมายของกรมที่ดินต่อไป
ก็ต้องยอมรับว่าที่ผ่านมาเนี่ยที่มันทำไม่ได้ก็เพราะว่ามันไม่คืบหน้าเลยเนี่ยมันก็มีอิทธิพลอะไรด้านต่างๆที่มากดดันนะก็เลยทำให้เกิดกระแสที่ว่าคนเนี่ยก็ไม่อยากจะทำเจ้าหน้าที่อะไรก็ขอย้ายขออะไรไม่อยากยุ่งเกี่ยว
อธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชยอมรับว่าการบุกรุกเขตอุทยานแห่งชาติสิรินาถจังหวัดภูเก็ตไม่ได้หยุดยั้งแต่กลับมีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้นแม้ว่าสมัยนายดำรงพิเดชอดีตอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชเมื่อสองปีที่แล้วจะใช้มาตรการสั่งลุยเอาผิดขั้นเด็ดขาดกับกลุ่มนายทุน จากการสำรวจของทีมข่าวพบว่ามีโรงแรมหลายแห่งอยู่ระหว่างการก่อสร้างและแทบไม่น่าเชื่อว่าจะขึ้นไปสร้างบนยอดเขาลาดชันได้ซึ่งกฎหมายนั้นบังคับต้องลาดชันไม่เกิน สามสิบห้า องศา การดำเนินคดีตอนนี้จึงทำได้เพียงแจ้งความและรอการตรวจสอบเอกสารสิทธิ์เท่านั้นคืบหน้าเพียง สี่สิบห้า แปลงจากทั้งหมดบุกรุก สามร้อยเจ็ดสิบเก้า แปลงกว่า สองพันเจ็ดร้อย ไร่ ล่าสุดกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ ดี เอส ไอ เข้าร่วมตรวจสอบรับเป็นคดีพิเศษ สิบสี่ แปลงและทางปปงได้ผนึกกำลังเข้าร่วมตรวจสอบด้วย นายทุนรายใหญ่มีทั้งอดีตรัฐมนตรีรองนายกรัฐมนตรีหรือแม้กระทั่งต่างชาติที่มีคนไทยเป็นนอมินีก็ตามซึ่งมูลค่าความเสียหายกว่า ห้าหมื่น ล้านบาทที่สำคัญจะได้สาวถึงตัวผู้กระทำความผิดทั้งกระบวนการตั้งแต่เจ้าหน้าที่ต้นทางถึงปลายทางผู้ออกโฉนดได้ และที่เห็นนี้เป็นปฏิบัติการคืนชายหาดให้กับประชาชนอีกปัญหาคาราคาซังจากการรุกสร้างร้านค้าหน้าชายหาดโดยการเปลี่ยนมือเป็นทอดๆและจากนี้หกเดือนร้านอาหารร้านดำน้ำหรือผับบาร์จะถูกรื้อถอนทั้งหมด
ถ้ารื้อตรงนี้แล้ว เป็นของชาวบ้านผมยอมอยู่แล้ว ผมยอม แต่ถ้าบางแห่งที่ไม่ได้รื้อ ชาวบ้านได้ไปอยู่ได้ไปใช้กินตามธรรมชาติหรือเปล่า ก็ไม่รู้เหมือนกันใช่ไหมครับแต่ผมเชื่อว่าเขาน่าจะทำได้ครับ แต่สำหรับผมไม่มีปัญหาเลยตรงนี้มันเป็น ของหลวงผมยอมทุกอย่าง
ยุทธการทวงคืนพื้นที่ป่าจากเงื้อมมือนายทุนกลับคืนสู่พื้นที่อุทยานจึงนำร่องที่อุทยานแห่งชาติสิรินาถก่อนขยายไปกวาดล้างพื้นที่อื่นๆหลังได้ไฟเขียวจากคสช.
สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังพบกับรายการเดินหน้าประเทศไทยวันนี้กับผมพัฒน์ จึงการกุลนะครับรายงานที่ทุกท่านได้รับชมรับฟังไปเมื่อสักครู่ก็คือความคืบหน้าล่าสุดในการแก้ปัญหาเรื่องของการบุกรุกพื้นที่อุทยานแห่งชาติซึ่งเป็นเรื่องใหญ่ที่คสช.นั้นให้ความสำคัญในการเข้ามาแก้ปัญหานี้อย่างจริงจังถ้าจำกันได้นะครับหลายสัปดาห์ก่อนหน้านี้รายการของเราก็ได้เคยพูดถึงแนวทางนโยบายต่างๆในการเข้ามาแก้ไขปัญหาการบุกรุกพื้นที่ป่าเหล่านี้ไปแล้วครั้งหนึ่งวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องของความคืบหน้าล่าสุดและตัวอย่างที่ได้ดำเนินการไปแล้วว่าเป็นอย่างไรบ้างวันนี้เราอยู่กับทางท่านอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชคุณนิพนธ์โชติบาลนะครับท่านอธิบดีสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณพัฒน์ครับ
ครับ เรื่องของการแก้ปัญหาการบุกรุกพื้นที่ป่าโดยเฉพาะพื้นที่อุทยานนี่เป็นเรื่องใหญ่จริงๆที่คสช.นั้นเข้ามาเร่งแก้ปัญหา แนวนโยบายล่าสุดในขณะนี้การจัดการกับปัญหานี้เป็นยังไงบ้างครับในส่วนของทางท่านอธิบดีครับ
คือต้องขออนุญาตเรียนอย่างนี้นะฮะว่าในขณะนี้นะครับ
ครับ
คณะรักษาความสงบแห่งชาตินะครับก็ได้มีคำสั่งที่ หกสิบสี่ทับสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะลงวันที่ สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ก็ให้หน่วยงานต่างๆที่รับผิดชอบในเรื่องของการ ป้องกันการปราบปรามการบุกรุกทำลายป่านะฮะในเรื่องของการบุกรุกทำลายทรัพยากรป่าไม้เนี่ยนะครับก็ให้ถือปฏิบัติแนวทางนะครับที่ทางคสช.ได้มีคำสั่งออกมานะครับ
ครับ
ในส่วนนี้ทางกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชเองนะฮะก็ต้องถือปฏิบัติตามแนวนโยบายดังกล่าวนะครับก็คือ ในส่วนของการบุกรุกพื้นที่ใหม่นะก็จะไม่ให้มีการบุกรุกพื้นที่ใหม่เลยนะก็ถ้าหากมีการพบว่ามีการบุกรุกพื้นที่นี้ก็จะต้องดำเนินการอย่างเข้มข้นนะฮะ
ครับ
แล้วก็จริงจังนะครับ
คือป้องกันปัญหาไม่ให้เกิดขึ้นใหม่อีก
ครับก็คือ
และส่วนที่เคยเกิดขึ้นมาอยู่แล้วหรือมีอยู่เดิม
ครับในส่วนที่มีอยู่เดิมแล้วเนี่ยนะครับถ้าเป็น ผู้ยากไร้หรือผู้ไม่มีที่ดินทำกินนะที่เราก็จะใช้นโยบายเมตตาธรรมนะผ่อนผันก็คือให้ราษฎรเนี่ยได้อยู่อาศัยไปก่อนนะทำมาหากินไปก่อนในเขตอุทยานแห่งชาตินะครับ
ครับ
รวมทั้งจะต้องมีการพิสูจน์สิทธิ์นะครับตามมติคณะรัฐมนตรี สามสิบ มิยอ สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด นะครับเพื่อพิสูจน์สิทธิ์ว่าราษฎรนั้นได้มาอยู่ในพื้นที่อุทยานแห่งชาติเนี่ยก่อนหรือหลังการประกาศเขตป่าไม้ครั้งแรกนะครับตรงนี้ก็ต้องมีการพิสูจน์สิทธิ์กันนะฮะ
ครับ อืม ครับ
ส่วนในกรณีบุกรุกที่เป็นรายใหญ่นะฮะเป็นนายทุนหรือว่าเป็นผู้ที่มีอิทธิพลเนี่ยเราก็ต้องดำเนินการอย่างเด็ดขาดนะครับก็ให้มีการจับกุมดำเนินคดีแล้วก็ให้สาวไปถึงตัวการใหญ่ที่เป็นผู้ให้การสนับสนุนและผู้อยู่เบื้องหลังทั้งหมดครับ
ครับ ถ้าเป็นกลุ่มนายทุนบุกรุกพื้นที่ป่าไม่ว่าจะไปใช้ในการทำสวนทำรีสอร์ทหรือว่าผลประโยชน์ทางธุรกิจใดๆก็ตามอันนี้เอาจริงเอาจังและกวาดล้างแน่ๆ
ถูกต้องครับก็ในส่วนนี้เราก็ได้ดำเนินการโดยเฉพาะในเขตพื้นที่อุทยานเนี่ยเราก็มีการดำเนินการใช้มาตรา
ครับ
ยี่สิบสอง นะคำสั่งทางปกครองก็ต้องมีการรื้อถอนสิ่งปลูกสร้างนะฮะ
ครับ ครับ
หรือพืชผลอาสินนะฮะที่ได้ดำเนินการในพื้นที่เขตอุทยานเนี่ยออกไปให้หมดสิ้นนะครับ
ครับ
ซึ่งในส่วนนี้หลังจากที่ได้ดำเนินการรื้อถอนสิ่งปลูกสร้างหรือพืชผลอาสินนะที่ได้เข้ามาบุกรุกแล้วเนี่ยทางกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชเองเนี่ยก็จะได้ดำเนินการปลูกป่านะฟื้นฟูสภาพป่านะให้กลับคืนสู่ธรรมชาติโดยเร็วนะตามหลักวิชาการครับ
ครับ ช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังมีกรณีที่เกิดขึ้นกับการบุกรุกพื้นที่อุทยานหลายแห่งด้วยกันซึ่งก็มีความคืบหน้าในการดำเนินการซึ่งผมจะขออนุญาตเรียนถามท่านอธิบดีเพื่อเป็นตัวอย่างอย่างกรณีที่อุทยานแห่งชาติทับลาน อันนี้ปัญหาและความคืบหน้าล่าสุดเป็นยังไงบ้างครับท่านอธิบดีครับ
ต้องขออนุญาตเรียนอย่างนี้ในกรณีของอุทยานชาติทับลานเนี่ยคือเป็นการบุกรุกพื้นที่อุทยานแห่งชาตินะฮะ
ครับ
ไม่มีการออกเอกสารสิทธิ์นะครับเพราะนั้นการดำเนินการก็คือมีการจับกุมดำเนินคดีนะฮะซึ่งในขณะนี้นะครับมีการจับกุมดำเนินคดีถึง สี่ร้อยสามสิบห้า คดีนะฮะซึ่งคดีความต่างๆเนี่ยก็อยู่ในขั้นดำเนินการนะฮะอยู่ระหว่างกระบวนการยุติธรรมนะบางคดีก็เสร็จสิ้นแล้วนะฮะบางคดีก็ยุติแล้วนะฮะ หลังจากที่เราได้ดำเนินการเนี่ยฟ้องคดีอาญานะฮะแล้วก็ฟ้องแพ่งนะเพื่อเรียกค่าเสียหายแล้วก็จะต้องมีการดำเนินการนะครับตามมาตรา ยี่สิบสอง แห่งพรบอุทยานแห่งชาติพศ
ครับ
สองพันห้าร้อยสี่ นะครับก็คือ
ครับ
ให้รื้อถอนสิ่งปลูกสร้างนะครับแล้วการดำเนินการของเราเนี่ยนะครับก็ที่ผ่านมาเนี่ยครับก็ไม่ได้มี ไปกระทบกับผู้ยากไร้และผู้ที่มีสิทธิ์อยู่เดิมส่วนใหญ่ที่มีการ
ส่วนใหญ่เป็นนายทุนที่เข้าไปบุกรุก ทับลาน
เปลี่ยนมือแล้วก็มีการไปปลูกสร้างในเรื่องของ บ้านพักตากอากาศโรงแรมรีสอร์ทอะไรต่างๆเหล่านี้นะฮะ
รีสอร์ท เจอปัญหาไหมครับช่วงที่เข้าไปดำเนินการรื้อถอนนี่มีเรื่องของปัญหาอิทธิพลหรือว่าความลำบากของเจ้าหน้าที่ในการเข้าไปดำเนินการไหมครับ
คือในช่วงที่ผ่านมาก่อนจะที่จะมีคำสั่งของคณะรักษาความสงบแห่งชาติเนี่ยนะครับ เราก็ได้พยายามดำเนินการมาเป็นลำดับขั้นตอนนะครับแต่ว่าในพื้นที่เองเนี่ยนะครับก็มีกระบวนการหรือว่ามีการต่อต้านนะฮะจากกลุ่มต่างๆนะฮะที่ได้มีผลประโยชน์ในพื้นที่นะฮะแต่หลังจากที่ได้มีคำสั่งของคณะรักษาความสงบแห่งชาตินะครับก็มีพลังแล้วก็มี
ครับ
ความร่วมมือจากหน่วยงานต่างๆนะฮะทุกภาคส่วนนะก็ให้ความร่วมมือดีไม่ว่าจะเป็น
ครับ
เจ้าหน้าที่ทหารตำรวจฝ่ายปกครองอะไรต่างๆเนี่ยครับหลังจากที่ได้มีคำสั่งแล้วเนี่ยก็ปรากฏว่าการดำเนินการต่างๆเนี่ยก็ได้ผลดีเป็นอย่างยิ่ง
ราบรื่นขึ้น
ครับลื่นขึ้นแล้วก็มีประสิทธิภาพแล้วก็รวดเร็วทันการนะครับ
ครับถ้าอย่างนั้นผมขออนุญาตถามอีกกรณีตัวอย่างหนึ่งก็คือเรื่องการบุกรุกพื้นที่อุทยานแห่งชาติสิรินาถซึ่งมีลักษณะที่ต่างจากที่ทับลาน
ครับ
อันนี้กรณีนี้เป็นยังไงครับที่อุทยานสิรินาถนะครับ
ในกรณีการบุกรุกอุทยานแห่งชาติสิรินาถนะครับก็คือมีการเอาไปออกเป็นเอกสารสิทธิ์นะครับก็คือมีการออกโฉนดที่ดินนะทับในพื้นที่อุทยานแห่งชาตินะครับซึ่ง
แต่เป็นการออกเอกสารสิทธิ์ที่ไม่ถูกต้องหรือเปล่าครับ
ครับก็คือการได้มาของเอกสารสิทธิ์เนี่ยนะครับไม่ถูกต้องนะครับ
ครับ
เราได้ทำการตรวจสอบมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะก็มีคณะทำงานที่ตรวจสอบก็ปรากฏว่าในขณะนี้นะฮะก็พบว่ามีจำนวนถึง
ฮะ
สามร้อยเจ็ดสิบเก้า แปลง
ครับ
นะฮะที่ออกโฉนดโดยไม่ชอบและอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติสิรินาถนะรวมพื้นที่ก็ประมาณ สองพันเจ็ดร้อย ไร่นะฮะ
ซึ่งเยอะมากเลย
นะฮะเนื้อที่ก็เยอะมากมูลค่าก็หลายหมื่นล้านนะฮะมูลค่าประเมินค่าไม่ได้เลยนะฮะ
ประเมินค่าไม่ได้เลยครับพื้นที่อุทยานเนี่ย
ตรงนี้เราก็ได้ดำเนินการนะฮะที่ผ่านมานะฮะเราก็ได้ดำเนินการเนี่ย รวบรวมเอกสารหลักฐานนะฮะเพื่อที่จะมอบให้กรมที่ดินนะเพื่อจะ
ครับ
มีการเพิกถอนเอกสารสิทธิ์นะฮะซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยการดำเนินการเนี่ยตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เป็นต้นมาเนี่ยก็ดำเนินการได้ช้ามากเพราะกว่าจะต้องกว่าจะได้เอกสารรวบรวม
ตรวจสอบเรื่องเอกสารทั้งหมด
นะฮะ
ครับ
พยานหลักฐานอะไรต่างๆเนี่ยนะฮะก็ช้ามากก็ถึงปัจจุบันเนี่ยก็ได้ดำเนินการไปเพียงแค่สี่รายนะที่ส่งไปเนี่ย
อืม
เพียงแค่สี่รายนะฮะ
แสดงว่ากรณีที่อุทยานแห่งชาติสิรินาถอาจจะยากลำบากและใช้เวลามากกว่าการแก้ปัญหาที่อุทยานแห่งชาติทับลาน
ครับ
แต่ว่าหลังจากที่มีคสช.เข้ามาเนี่ยการแก้ปัญหาโดยเฉพาะมันต้องเกี่ยวกับการตรวจสอบการรวบรวมเอกสารสิทธิ์ต่างๆมันมันสะดวกขึ้นไหมครับหรือมันรวดเร็วขึ้นยังไงบ้างไหมครับ
ครับ ก็ในขณะนี้นะฮะเพื่อความรวดเร็วแล้วก็ได้ได้ดำเนินการได้อย่างมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นนะการรวบรวมเอกสารเมื่อก่อนเราทำทีละแปลงนะที่ว่าตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า มาเนี่ยก็ได้เพียงสี่แปลงแต่ในปัจจุบันเนี่ยนะเราจะทำแบบเหมาเข่ง
ครับ ครับ
คือในพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ติดต่อกันเนี่ยนะในเขตป่าสงวนแห่งชาตินะที่ประกาศทับแล้วเราจะตรวจสอบหมดเลยนะฮะ
ตรวจสอบหมดเลย ครับ
ประมาณเก้าสิบแปลงนะตอนนี้
ครับ
ที่เราจะทำชุดแรกเนี่ยนะเก้าสิบแปลงความจำเป็นเร่งด่วนนะพื้นที่ก็ประมาณเนื้อที่พันไร่ประมาณพันไร่ซึ่งผมก็ได้ลงพื้นที่ไปที่อุทยานแห่งชาติสิรินาถมานะฮะแล้วก็
ครับ
ในในในขณะนี้นะครับทางจังหวัดภูเก็ตนะโดยท่านผู้ว่าราชการภูเก็ตท่านก็ให้ความร่วมมือนะก็มีการตรวจสอบเอกสารอะไรต่างๆแล้วก็ส่งมอบให้ทางเรานะครับ
คาดว่าผลการตรวจสอบจะออกมาเร็วสุดเมื่อไหร่ครับท่าน
ทางเราเนี่ยก็จะรีบส่งนะพร้อมพยานหลักฐานเนี่ยไปส่งส่งมอบให้ทางกรมที่ดินนะเพราะว่าเป็นอำนาจหน้าที่ของกรมที่ดินที่จะต้องดำเนินการเพิกถอนเอกสารสิทธิ์ที่ได้มาโดยไม่ชอบเนี่ยตามมาตรา
ครับ
หกสิบเอ็ด แห่งประมวลกฎหมายที่ดินส่วนนี้นะครับ
ครับแนวทางทั้งสองกรณีที่เกิดขึ้นทั้งที่อุทยานทับลานและสิรินาถน่าจะนำไปประยุกต์ใช้กับพื้นที่อุทยานแห่งชาติทั่วประเทศ ในทุกๆกรณีที่เทียบเคียงกันก็จะดำเนินการในลักษณะแบบนี้ถ้าไม่มีเอกสารสิทธิ์นี่ยังไงก็คือดำเนินการขับไล่ออกจากพื้นที่แน่นอนแต่ถ้าเกิดมีเอกสารสิทธิ์แล้วตรวจสอบไม่ถูกต้องก็ดำเนินการเพิกถอนแล้วก็ขับไล่ต่อไปเช่นกัน
ครับครับก็ส่งมอบให้กรมที่ดินแล้วก็ดำเนินการเพิกถอนต่อไปนะครับซึ่งในขณะนี้ทุกภาคส่วนนะครับก็ได้ความร่วมมือเป็นอย่างดีนะฮะ
ครับ ครับ
คือนอกจากในเรื่องเอกสารสิทธิ์แล้วผมอยากจะเรียนในเรื่องของการป้องกันรักษาป่าในเรื่องของการดูแลการลักลอบตัดไม้ทำลายป่านะฮะตอนนี้ในขณะนี้นะฮะไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ทหารหรือเจ้าที่ตำรวจและเจ้าที่ฝ่ายปกครองเองนะก็ได้ร่วมมือแล้วก็บูรณาการนะในทุกภาคส่วนนะครับร่วมกันป้องกันนะดูแลรักษาป่านะฮะในเช่นในกรณีของ
ครับ
การลักลอบตัดไม้พยุงนะฮะในพื้นที่มรดกโลกดงพญาเย็นเขาใหญ่นะฮะในเขตอุทยานแห่งชาติทับลานเนี่ยนะครับ
ครับ ครับ ครับ
วันนี้เราก็ได้มีการสนธิกำลังนะกับทหารพรานจากกองทัพภาคที่สองนะฮะก็ได้ร่วมกันลาดตระเวนป้องกันปราบปรามการลักลอบตัดไม้พยุงนะฮะ
ครับ ครับ
หรือในกรณี ที่ป่าสารวินนะเราก็ มีหน่วยเฉพาะกิจจากกองกำลังทหารพรานที่ยี่สิบหกนะก็ให้ความร่วมมือในการลาดตระเวนและป้องกันการลักลอบตัดไม้สักในส่วนนี้นะครับ
ครับคือเป็นการร่วมมือกันของเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายบูรณาการในการแก้ปัญหานี้ท้ายที่สุดผมถามคำถามอีกนิดนึงมีกระแสข่าวเรื่องของการรวบรวมรายชื่อกลุ่มผู้มีอิทธิพลเป็นนายทุนรายใหญ่หรือว่าเจ้าพ่อต่างๆในพื้นที่ที่เกี่ยวข้องกับการบุกรุกพื้นที่ป่าเพื่อเตรียมส่งให้คสช.ต่อไปอันนี้ความคืบหน้าหรือว่ารายละเอียดเป็นยังไงนะครับสั้นๆ
ครับ ครับ ครับคือตอนนี้ในเรื่องของการข่าวเนี่ยเราก็ได้รับรายงานมาแล้วก็เรากำลังตรวจสอบรายชื่อนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องผู้มีอิทธิพลแล้วก็นายทุนนะฮะเพราะที่ผ่านมาเนี่ยกระบวนการต่างๆเนี่ยมันก็ไปไม่ถึงนะกระบวนการหลักฐานต่างๆเนี่ยก็สาวไม่ถึงนายทุนผู้อยู่ที่เบื้องเบื้องหลังนะในขณะนี้เราก็ได้พยายามรวบรวมการข่าวของเราเนี่ยครับก็พบว่ามีบางส่วนนะที่เราจะต้องดำเนินการสาวให้ถึงนะครับก็ขณะนี้กำลังตรวจสอบรายชื่อนะสอบทานเพราะว่าในการดำเนินการเนี่ยเราจะไม่มีการกลั่นแกล้งใครต้องมีพยานหลักฐานที่จะสาวให้ถึงครับครับ
ครับ ครับ ครับก็ต้องตรวจสอบให้ถี่ถ้วนก่อนส่งรายชื่อนี้ให้ทางคสช.
ครับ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 แล้ว
ดำเนินการต่อไป ยังไงเป็นกำลังใจให้แล้วกัน
ครับครับแล้วผมเพิ่มนิดนะฮะท้ายที่สุดเนี่ยนะฮะก็อยากขอประชาสัมพันธ์นิดหนึ่งนะครับว่าฮะในส่วนของนะฮะท่านที่มีเอกสารหลักฐานที่ดินนะฮะหรือมีโฉนดที่ดินอะไรเนี่ยที่มีแนวเขตประชิดหรือแนวเขตที่อาจจะคิดว่าอยู่ในแนวอุทยานแห่งชาติในเขตอุทยานแห่งชาติเนี่ยท่านก็สามารถตรวจสอบความถูกต้องของเอกสารได้นะฮะในในส่วนกลางเนี่ยนะฮะเราก็มีบริการนะฮะเรามีสายด่วนหนึ่งสามหกสองนะตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงนะฮะ
ครับ เชิญเลยครับ ครับ ครับ
ท่านสามารถที่จะสอบถามได้แล้วก็ในส่วนภูมิภาคเองเนี่ยเรามีสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ของกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชเนี่ยครับ ถึงสิบหกสำนักเนี่ยนะท่านสามารถเอาเดินเข้าไปแล้วก็ยื่นเอกสารแล้วก็ขอตรวจสอบความถูกต้องนะฮะ
เพื่อความสบายใจของทุกฝ่าย
ครับเพื่อความสบายใจแล้วก็โดยเฉพาะที่จังหวัดภูเก็ตตอนนี้ท่านที่มีเอกสารสิทธิ์อยู่เนี่ยนะถ้าไม่แน่ใจว่ามีพื้นที่อยู่ในเขตอุทยานสิรินาถหรือไม่เนี่ยนะฮะเราก็ตั้งกองอำนวยการตรวจสอบเอกสารสิทธิ์
นะครับ ครับ
ที่อุทยานแห่งชาติสิรินาถเลยตรงนี้โดยไม่คิดค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับแต่นี้ท่านสามารถที่จะตรวจสอบได้นี่เป็นบริการ
ครับ หรือไม่ก็ไปสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ก่อนที่หมายเลขหนึ่งสามหกสองเป็นสายด่วนของทางกรมนะครับวันนี้ขอบคุณท่านอธิบดีมากนะครับ
หนึ่งสามหกสองครับครับ ครับครับ ครับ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 ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังครับนั่นคือแนวทางที่คงจะทำให้คนไทยทุกคนมีความหวังว่าประเทศไทยของเราจะยังคงมีผืนป่าผืนอุทยานแห่งชาติเป็นมรดกไว้ให้กับคนรุ่นลูกรุ่นหลานกันสืบต่อไปที่สำคัญคือต้องการความร่วมมือร่วมใจจากคนไทยทุกภาคส่วนที่จะช่วยกันแก้ไขปัญหานี้อย่างจริงจังนะครับหมดเวลาของรายการเดินหน้าประเทศไทยประจำวันนี้แล้วผมและทีมงานทุกคนขอลาไปก่อนพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ